เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคลิปติดเหลืองหรือติดแดง และไปดูที่ไหน คลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็ได้นำเทคนิคสาระดีๆนะครับ มาฝาก YouTube มือใหม่เช่นเคยนะครับ ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับ คลิปที่อธิบายเกี่ยวกับคลิปของการติดเหลืองนะครับ ซึ่งก็มี เพื่อนๆ YouTube นะครับสงสัยนะครับ เข้ามาว่าเราจะเข้าไปดูตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นคำถามจากช่องสบายดีฟินแลนด์นะครับ ก็ ถามเข้ามาว่านะครับ ขอถามหน่อยค่ะ จะดูยังไงหรือดูที่ไหน เพื่อจะรู้ว่าคลิปของเราติดเหลืองหรือติดแดง นะครับในตรงนี้นะครับ เราต้องเข้าไปดูที่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็คือ studio.youtube.com นะครับ เข้าไป คือจะไปแก้ไขอะไรต่างๆนะครับ ที่นอกเหนือจาก แอป YouTube Studio มีนะครับ ต้องเข้าไปที่หลังบ้านนะครับ เพื่อ ไปดูว่า คลิปไหนติดเหลืองหรือติดแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่ามีวิธีการเข้าไปอย่างไรนะครับ การเข้าไปหลังบ้านนะครับ ก็เข้าไปที่ Google Chrome หรือว่า Google ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า studio.youtube.com นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปแก้ไข หรือไปดูที่หลังบ้านนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดตรงที่ขีด3ขีดด้านบนฝั่งขวามือนะครับ เพื่อที่จะไปตั้งเป็นเวอร์ชั่นเดสก์ท็อปนะครับ ให้หน้าตาเหมือนคอมพิวเตอร์นั่นเองจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็พิมพ์คำว่า studio.youtube.com นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่หน้าแดชบอร์ดของช่องของเรานั่นเอง พอเข้ามาสู่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็คือหน้าช่องของเรานะครับ เราจะมี พวกสัญลักษณ์นะครับ ตรงฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ในตรงนี้นะครับ เราก็กดตรงที่วิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเข้ามานะครับก็จะเห็นคลิปวิดีโอของเรานะครับที่อัปโหลดลงเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับตัว S ก็จะเป็นสีเขียวแสดงว่าสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ เราก็เลื่อนดูนะครับว่า ตัว S หรือตัว dollar sign ตัวไหนนะครับเป็นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้แหละครับที่เข้ามาดูว่า คลิปของเราติดเหลืองหรือติดแดงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นก็ดูได้เฉพาะผู้ที่ เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนั่นเองนะครับก็คือผ่านกฎ ของ YouTube นะครับผ่าน 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปแล้วนะครับถึงจะมีการ เปิดสร้างรายได้แล้วก็จะมีตัว S ดังนี้ขึ้นมานะครับ สังเกตง่ายๆนะครับถ้าคลิปติดเหลืองนะครับตัว S ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับถ้าคลิปติดแดง ตัว S ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ ซึ่ง ถ้าคลิปติดเหลืองนะครับมีรายได้เข้านะครับแต่ว่า จะมีโฆษณาเข้าน้อยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคลิปติดแดงแล้วนะครับก็คือ โฆษณาจะไม่เข้านะครับโดนปิดสร้างรายได้นั่นเองนะครับในตรงนี้ ก็ ระวังไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ทำคลิปที่ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ก็คงจะทำให้เพื่อนๆ YouTube มือใหม่นะครับ หายสงสัยแล้วนะครับว่า เราจะดูรู้ได้อย่างไรนะครับจะดูที่ไหนว่าคลิปของเราติดเหลืองหรือติดแดงนะครับ อันนี้เฉพาะ เพื่อน YouTube นะครับที่ผ่านกฎแล้วนะครับ ที่มีรายได้แล้วนะครับถึง จะมีคลิปติดเหลืองแล้วก็ติดแดงนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ผ่าน เปิดสร้างรายได้นะครับ คลิปของเราถ้าทำผิดหรือละเมิดลิขสิทธิ์เขาก็จะแจ้งทางเมลนะครับแต่นี้สำหรับผู้ที่ ผ่านเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ มีตัว S dollar sign สีเขียวขึ้นแล้วนะครับถึงจะได้เข้าไปดูว่าคลิปไหนติดเหลืองหรือติดแดงนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็พยายาม ทำคลิป ให้ตรงไปตรงมานะครับก็คือพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิด ลิขสิทธิ์นะครับหรือผิดกฎของ YouTube นั่นเองนะครับมันจะเป็นผลดีต่อช่องของเราใน ภายภาคหน้านะครับแล้วก็ช่องของเราก็จะได้ ยั่งยืนนะครับ ก็จะได้ไม่ผิดกฎของ YouTube แล้วก็โดนทาง YouTube ลงโทษนะครับ ซึ่งจะทำให้เรา เสียโอกาสในการเปิดสร้างรายได้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube มือใหม่หรือเพื่อนๆที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องอดิศรชาแนลในแนว YouTube นะครับ เดี๋ยวถ้ามีสาระดีๆ หรือมี กฎต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ YouTube ก็จะได้มา พูดคุยหรือว่ามาแบ่งปัน แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับดูอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกด Subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศร Channel ด้วยนะครับ